ดูกบนะครับผม กบหน้าหนาว อันนี้ผมไม่ให้น้ำเยอะครับผมให้น้ำเวลาเดียวตอนเย็นครับ ก็อยู่ธรรมชาติของเขาครับผม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่แม่พันธุ์ครับผม แม่พันธุ์เก็บเอาไว้เลี้ยงในธรรมชาติ ดูนะครับผม เขาจะอยู่แบบนี้ธรรมชาติของเขา ในป่าก็มีครับ อยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติของเขาอยู่แบบนี้ แล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผม มาดูมะเขือครับผมมะเขือปลูกไว้10 กว่าต้น สวนหน้าบ้านหน่อยๆอันนี้พริกครับพริกไม่ได้กินเลย พอได้กินอยู่ครับผม มะเขือ มีลูกครับ อันนี้ปลอดสารพิษนะครับผมปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษนะครับผม ปลูกเอาไว้กิน10 กว่าต้น มีลูกมีอะไรพอได้กินอยู่ครับผม ปีนี้ปลูกไม่ค่อยเยอะครับปีนี้ ปลูกหน่อยเดียวครับผม ปีนี้ปลูกเยอะครับผม ยังไงจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผม ปลูกผักปลอดสารพิษครับผม ครับเรามาดูกันนะครับว่าผักตบชวาออกดอกแล้วครับอากาศต้องเริ่มหนาวแล้วเนาะ ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วครับผม ผักตบชวา ที่บ่อเลี้ยงปลาครับผมตอนนี้ปลาไม่มีแล้วนะครับหน้าหนาวแล้ว ผักตบชวาเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกแล้วครับผักตบชวา ดอกสวยมากเลยครับ ออกดอกสวยครับผม ครับเดี๋ยวพามาดูขนุนหลังบ้านนะครับผม ตอนนี้ออกแล้วครับผมเริ่มมีลูกแล้วครับ เอาต้นนี้ตัดแล้วครับผมมันเบียดกันแล้วก็เอาต้นเล็กไว้ ตอนนี้ออกลูกแล้วครับผม มีลูก6-7 ลูกครับ ลูกยาวครับ เนื้อดีครับ ทองประเสริฐ ยังไงถ้าสุกแล้วใครอยากกินก็มาหาได้นะครับผม อันนี้ครับ ลูกสวยมากครับ